สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผยเงินเยียวยา สองพัน บาทไม่ใช่แจกทุกคน สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับประเด็นที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์นะครับว่าเงินเยียวยา สองพัน บาทจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แจกพี่น้องประชาชนทุกคนหรือไม่ในเรื่องนี้ล่าสุดวันนี้นะครับ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางพัชรีอาริยกุล รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในฐานะโฆษกพม.ได้กล่าวถึงกรณีการขอรับเงินเยียวยารายละ สองพัน บาท จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หลังจากที่ได้มีการแชร์ต่อๆกันในโลกออนไลน์ทั้ง Facebook และ YouTube ว่าสำหรับการแจกเงินดังกล่าว กระทรวงมีระเบียบหลักเกณฑ์เฉพาะกลุ่มเป้าหมายที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนจริงๆ ไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมดของประเทศ ในกลุ่มนี้อาทิเด็ก คนพิการ ผู้สูงอายุและผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นางพัชรียังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับการแจกเงินต้องมีการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่าเดือดร้อนอย่างไรและต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด รวมทั้งต้องวิเคราะห์เป็นรายตามขั้นตอนโดยผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาต้องเป็นประชาชนกลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆ อาทิเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีรายได้น้อย และเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉิน หากผ่านการพิจารณาจากนักสังคมสงเคราะห์แล้วเห็นควรในการช่วยเหลือจึงจะจ่ายเงินเยียวยารายละไม่เกิน สองพัน บาทกลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย จะร่วมมือกันลงสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวง ประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความเดือดร้อนสามารถ ขอความช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือพมจ.ได้ทุกจังหวัด หรือแจ้งมายังสายด่วน สำนักงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าชัดเจนนะครับกับ คำตอบ จากรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นางพัชรีอาริยกุล เพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางจนทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเกิดความสับสน ว่าเงิน สองพัน บาทเนี่ยตัวเองมีสิทธิ์ด้วยไหม เพราะว่าทุกคนล้วนเดือดร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว หากท่านได้รับทราบข่าวสารข้อมูลจากช่องทางใดก็แล้วแต่นะครับ กรุณาได้ตรวจสอบกับ หน่วยงานต้นสังกัดเพื่อความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม Anews Time อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นสมาชิกของทางช่องรวมถึงท่านใดที่มีข่าวสารอยากจะให้ทางแอดมินนำเสนอลงในช่องก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีข้อมูลของแอดมินอยู่ทางด้านล่างของคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ